ก็ทำจนเสร็จนะวันนี้ ทั้งวันนะ ว่าจะทำแค่โช้คหน้านะ แต่ทำไปทำมาก็ ใช้เวลาค่อนข้างไปเรื่อยนะ มันก็เลยทั้งวันเลย ก็เสร็จตอนสี่โมงครึ่ง ประมาณสี่โมงนิดๆอ่ะ ก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะ เปลี่ยน ก็คือเอาเอาเอาสปริงโช้คลงให้มันแข็ง ให้มันหนึบขึ้น เนี่ยให้มันต่ำลง นิดนึง ไม่ได้ไม่ได้เยอะประมาณสองสองนิ้ว แต่เปลี่ยนสปริงไส้ในนะ แล้วเปลี่ยนเป็นล้อแม็กละแล้วก็ใส่โอกงโอไก่ละ เซ็ตน้ำมันแข็งปึ๊กเลย ก็คือแข็งขึ้นมาหนึบขึ้นมาหน่อยนึง ก็คือมันขี่ดีขึ้นอ่ะ แล้วก็เบรกเบอร์ก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว ก็ ทำกันยันเย็นนะ ล้อเลยก็ จัดเซตใหม่ให้เขา เปลี่ยนขาตั้งแล้วก็บูทโช้คบูทโช้คล่าง บูทหูโช้คอ่ะ ของผมมัน มันแตกมันละลายไปเลย ก็เลยเปลี่ยนใหม่ เนี่ยฮะก็มาก็ทรงประมาณนี้แหละใส่อกงอกไก่แล้ว ให้มันดูเต็มหน่อยเห็นไหมดูเต็มหน่อย เราราวๆนี้ทำให้มันเดิมๆอ่ะนะฮะ ก็พอได้พอได้นะพอได้ ใส่ล้อใหญ่ ล้อไซส์เดิมแหละ ใส่อกไก่ดูเต็มเต็มขึ้นมาเลยอ่ะ อวบๆหน่อยอวบๆหน่อย ไปเรากลับบ้านกัน กลับบ้านกันนะ ออกมาเติมน้ำมันนะทุกคน ออกมาเติมน้ำมัน ออกมาเติมน้ำมันหน่อย ออกมาไล่เบรก เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่แล้วก็เปลี่ยนจานใหม่มาด้วยนะจานแท้ จานจานดิสหลังแท้ จานเทียมมันก็ใช้ได้นะแต่มันมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยโอเคมีกลิ่นอันนี้ก็มีกลิ่นไหม้อะนะ มีกลิ่นไหม้เลย กล้องตัวนี้ก็มีปัญหานะ ชอบดับแบตเสื่อมยังไม่ได้สั่งแบตใหม่มาเลย ในแบตชอบเสื่อม เดี๋ยวมันก็ดับ ปักกลับบ้านกัน ไฟบงไฟเบรกก็ติดนะนะฮะ นี่ไฟเบรกติดแล้วแต่ไฟมันขาด เปลี่ยนใหม่หมดเลยอ่ะ ไป กลับบ้านกัน ถ้าเบรกหน้ายังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ เบรกหนึบขึ้นอ่ะ อ่าแล้วก็โช้คก็หนึบขึ้นด้วย แต่เหลือลูกปืนคอนะ ลูกปืนคอ เฮ้ยมีอุบัติเหตุข้างหน้าแน่เลย แป๊บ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  อืมใช่ เมื่อกี้รถหวอไปแล้วนะ กล้องหลังดับไปแล้วมั้ง ร่อนกระล่อนะคึกคืนนะคึกคืน คึกคืนทั้งวันทั้งคืนนะ ฝั่งไหนไปอ่ะฝั่งนี้ป่ะ มีเร่งเครื่องนั่นน่ะใช่แล้ว รถเยอะนะแถวเนี้ย แหล่งแหล่งเลยแหล่งชุมชนเลยอะแหล่งตลาดนัดอะไรเงี้ย ทำถนนอย่างละครึ่งนะ อ้อขี่ดีขึ้นเยอะเลยอะ โช้คอะ